ทนายดังแฉอีกดอก ทอมสาวมีภาพลับนางเอกเอาไปโชว์คนนั้นคนนี้ หลังทนาย รณณรงค์ แก้วเพ็ชร์ออกมาใบ้ว่ามีสาวทอมคนหนึ่งที่มีความสนิทสนมกับนางเอกระดับตำนาน หลอกแฟนคลับให้ร่วมลงทุนจนสูญเสียเงินหลักหลายล้าน ซึ่งตอนแรกนางเอกสาวคนนี้ปฏิเสธว่าตัดขาดกับทอมแล้ว แต่เมื่อสาวทอมโดนจับในอีกคดี กลายเป็นว่านางเอกคนนี้ไปประกันตัวให้ทอม จนชาวเน็ตแห่โยงไปที่ใครต่อใครกันวุ่น ล่าสุดทนาย รณณรงค์เผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าสาเหตุที่แฟนคลับนางเอกคนนี้เชื่อใจทอม เพราะว่าทอมเล่นเอาภาพลับบางอย่างไปให้แฟนคลับดู จนแฟนคลับเชื่อแล้วว่าสนิทกันจริง และสาวทอมยังมีหมายจับที่อุดรธานี อุตรดิตถ์ จันทบุรี กรุงเทพ แต่ยังตีเนียนส่งภาพลับไปให้คนนั้นคนนี้เห็นแล้วก็สงสารนางเอก จนทำให้เธอพูดอะไรไม่ได้ ทุกวันนี้หนีไปบ่อนเขมรตำรวจไทยก็ทำอะไรไม่ได้